หน้าสี่สิบสามนะ
อ้าวเปิดหน้าสี่สิบสาม เอาหนังสือมาจากเหลี่ยมเนี่ยที่ ที่บอกได้บ่ หืม เบิดอะติ เอาให้จ่ายจักเหลี่ยมเนี่ย บักอะโลคือบ่ดัง อ้าวพร้อมกันพร้อมกันสวดมนต์ ที่หน้าสี่สิบสาม อ้าวนิมนต์เลยอาจารย์
ต้องขึ้นนะโมก่อนเนาะ
นะโมก่อนพร้อมกัน
พนมมือขึ้นนะผู้ชายก็นั่งพับเพียบเลยสิอย่านั่งขัดสมาธิเวลาสวดมนต์นะนั่งเออ คนไทยเขาก็นั่ง
นั่งพับเพียบนะ ผู้ชายก็นั่งพับเพียบเป็นการเคารพสถานที่เป็นการเคารพบทสวดเป็นการเคารพธรรมที่เราทำประพฤติปฏิบัติธรรมเอาเริ่มมาเนี่ย
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังอายุวัฒนัง
ชีวิตังทวานิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิทุตังชี ทานังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ
นาทิเมสรณัง
อัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจาวาเจนะโสทิเตโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจาวาเจนะโสทิเตโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เยเตนะสัจวัจเจนะโสทิเตโหตุสัพพทา ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันเดติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาภุคลา เอสาภะคะวะโต สังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
อัญชลิกรณิโย
อนุตตรังบุญญาเกตโลกาสาติ
บาหุงสหัส
สมาภิเนมิตาสาวุทันตังคลีเมคารังอุดิตาโครสเสรามารัง ทานาติธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลาคังมาราติเรกามาปิโยจิตสาบาลาติงโครัมปนารวกมาขมาทาตายาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลาคัง นารากิริงกะชวรังอติอันทภูตัง ทาวากิจากวสนีวสุธารุนันตังเนตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลากัง โอคีตาคาขมาติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังคุลิมาลวันตังเอเทปิสังกตมโนชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังกังกาตวานากาตมุตรังอิวคาพินิยา เจียนจายาทุตวจานังชยกายมันเจ ตันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังกัง กา ยามาติสาจักวาดาเกตุงวาดาปิโรติ นางทิอันทภูตัง ยาปาเทปะชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังกัง ตุ ปานันทภุจคังวิปุทังมหิทิงปุเตนะเทระภุจเกนะธรรมาปยันโต เอตุปะเทสาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังกัง ตุ ติภุจเคนะสุธาตหาทังพรหมังวิสุทธิชุติเมธิปกาพิธานัง ญาณาคเนนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลังกัง ตาปิบุตชาดมังคลอาตคาทาโยวาจานุทินาทิเนสรเตมทันเต อิตวานาเนกวิวิธานิจุปาตวานิ โมกขังสุขังอติกเมยนาโรสปัญโย คารุณิโกนาโท หิตายาสาปปานินางปุเรตวาปารมิ ปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสาจวัชเชนะมุตุเตชยมังคลัง จายันโตโพธิยามูเลสักยานัง ตวังวิชโยโหหิชายาสุชยมังคะเล อาปาราชิตปาลังเกสีเสปทาวิโปคะเล อาภิเสเกสาภพุทธานังอากาปะโตปโมดติ สุนัขตังสุมังคาลังสุปปาตังสุโหติตัง สุขาโนสุมุหุตโตจาสุยิทังพรหมจาริสุ ปาทาคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปาทาคีนัง ปาทาคีนังมโนกัมมังปณิทิเตปาทาคีนา ปาทาคินิกาตวานาลพันตเต ปาทาคิเน ลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภาวันตุเต เอา เอานี่มาเลื่อนเข้ามาเอา
เดี๋ยวอย่าพึ่งนะก่อนจะเริ่มเอาหนังสือวางไว้ก่อนผู้ชายก็นั่งขัดสมาธิได้นะ
นะ เอาหนังสือขึ้นมา
ผู้หญิงก็ สำรวมจิตใจเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะนั่งสมาธินะการทำบุญ การทำบุญก็คือทำจิตใจให้เป็นบุญก็คือการทำจิตใจให้สงบนะการจิตใจให้สงบก็คือการรวบรวมจิตใจไว้ที่ใดที่หนึ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งตอนนี้เราก็รวบรวมจิตใจของเราไว้ที่จมูกของเรานะมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะถ้าใครรู้ว่าหายใจเข้ารู้ว่าหายใจออกก็จะสำรวมใจได้นะ ก็ดูเวลาลมกระทบปลายจมูกนะ เวลาลมกระทบปลายจมูกเวลาหายใจออกก็ดีเวลาหายใจเข้าก็ดีนะสำรวมใจไว้ที่ตรงที่ลมกระทบจมูกตรงนั้นนะ สักคราวหนึ่งนะอย่าให้จิตใจออกไปจากกายอันนี้นะให้อยู่ในนี้แหละ อย่าไปคิดเรื่องอดีตอย่าไปคิดเรื่องอนาคตให้อยู่กับปัจจุบันนะไม่ต้องไป ยุ่งไปห่วงกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วหรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะไม่ต้องไปคิดถึงคนข้างๆของเรานะคิดเฉพาะตัวเราเอง นะดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกสักคราวหนึ่งนะก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาในจิตใจของเรา ค่อยๆลืมตาขึ้นออกมาจาก ทำสมาธิอยู่กับลมหายใจคนไหนที่ทำได้ ก็แสดงว่าสมาธิไม่สั้นคนไหนที่ทำไม่ได้ก็เรียกว่าสมาธิสั้นนะอยู่กับจุดใดจุดหนึ่งไม่ได้นานๆอันนี้ข้อเสียเปรียบเวลาไปเรียนรู้เวลาครูสอนเนี่ยจิตก็จะเตลิดไปที่อื่นไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ควรจะรู้นะก็คือครูที่สอนนั่นเองนะก็เลย ปฏิปต่อไม่ได้นะเหมือนกับน้ำก๊อกที่มันไหลลงมาทีละหยดทีละหยดมันยังเป็นเส้นเป็นสายนะขาดขาดเขินเขินขาดขาดไปถ้าเกิดว่าสติสมาธิของเราดีแล้วไอ้หยดเนี่ยมันก็จะถี่ขึ้นเรื่อยนะมันก็จะเป็นเส้นเป็นสายขึ้นมาคนไหนที่รู้ว่าตัวเองสมาธิสั้น ก็ต้องทำสมาธิบ่อยๆนะ ให้มีลมหายใจเข้าออกแล้วก็ดูไปยืดไปค่อยๆไป นะสติดีสมาธิดีก็จะเรียนรู้หนังสือได้ดีมีความเข้าอกเข้าใจ ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ต้องการถ่ายทอดให้นะครูบาอาจารย์ก็ไม่เคยหวงวิชาความรู้เลยนะแต่นักเรียนมันไม่ค่อยอยากเอากลับบ้านไปด้วยไม่อยากจะเอาไปประดับประดาบน สติปัญญาของตัวเองนะอันนี้ก็ต้องค่อยๆฝึกไปยังฝึกได้อยู่หรอกอายุยังน้อยอยู่หรอกนะยังเริ่มต้นได้อยู่เรื่อยนะไม่เหมือนกับคนแก่ๆผมบอกอย่างนี้แล้วเนี่ย คงจะสายไปแล้วนะอันนี้ยังเริ่มต้นได้ใหม่นะต่อไปก็ มีอะไรก่อน
รับรับเจลพระราชทานแล้วก็วนออกไปเลยเป็นแถวเป็นแถวออกไป
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะมารับเรียวรักษานะเดี๋ยวอุทิศส่วนกุศลก่อนนะโอเคนะ พอกันไหมเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
พอ
อ่ะต่อไปก็ บุญที่เราทำแล้วเมื่อกี้ก็อุทิศส่วนกุศลไป อ่ะ ให้ใครละ
ให้ผู้มีอุปการะคุณ
อ่าให้ ผู้ที่มีอุปการะคุณ
ต่อพวกเราทั้งหลายต่อโรงเรียน
ต่อพวกเราทั้งหลายต่อโรงเรียนของเราทั้งหลายนะ ที่เราสามารถที่จะศึกษาหาความรู้ได้ จนจนจนกระทั่งผู้ที่เป็นบุค เป็น บุปการีของเรานะบุปการีของเราครูบาอาจารย์ของเราญาติสนิทมิตรสหายปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วก็ดียังมีชีวิตอยู่ก็ดีให้ท่านทั้งหลายมารับทราบผลบุญผลทานที่ทำแล้วในวันนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
เอติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง ทิโรวันโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาจะเมธาวีสุขังโสอธิคาจติ งายุงดาตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโท ทีกายุยาสวะโหติยาทายาตุปปาจติติ
ภวตุสัพพมังค
ลังราคันตุสาปเทวตา สาภาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสาภมังคลังราคันตุสาปเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาภมังคลังราคันตุสาปเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต เอาเก็บ เก็บหนังสือคนเก็บหนังสือก็คนแถวหน้า บนออกมาเอาเอาเริ่มจากครูเข้ามารับเอาเจลพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีเมตตามีพระกรุณเมตตากรุณาธิคุณต่อพวกเราคุณครูหยิบไปคนละอันแล้วก็วนออกไปเลยแต่ละแถวแต่ละแถว
ล้างจอโทรศัพท์ได้ไหมเนี่ย
นะ อ่า หยิบเอาคนละหนึ่งอันหนึ่งอัน ที่มาทีละแถวผู้ชายมาเอาหนังสือเก็บด้วยคนที่ ผ่านไปแล้ว เอา หยิบคนละแถวคนละอันคนละอัน
แล้ว
เข้ามาเข้ามาเร็วต่อแถวมาเร็วๆนักเรียนแล้วก็ลงไปเลย รับแล้วก็ลงไปลงไป
เออมาทีละแถวแถวนี้ก่อนนะ
อ่าแล้วก็วนออกไปวนออกไป เติม
อันนี้มาเติมแบบ
มันน่าจะมีพานใหม่นะให้หมดทีละอันก่อนแล้วก็หยิบมาเติม อ่าหยิบเร็วๆเร็วๆลูกเร็วๆยกมือไหว้ด้วยอ่า เป็นการขอบคุณ อ่า หยิบได้คนละชิ้นคนละอันคนละอัน อันนี้เป็นเจลพระราชทานที่พระราชทานมาให้พวกเรานักเรียนทุกคนแล้วก็พี่น้องประชาชนเดี๋ยวให้หมดก่อน
เดี๋ยว
ก็หยิบ
หมดก่อนแล้วดึงพานมาเติมอันนี้แล้วก็ไปวางเลย
อ่าเบาๆ
อย่าลืมไปล้างโทรศัพท์ด้วยนะเนี่ยล้างออกดีมากเลย ฮะไม่มี ทุนให้เกงอยู่ไหมฮะ
เจลล้างมือพระราชทานอ่า หยิบเอา แล้วก็เลื่อนเลื่อนฐานนี้ลงไป เอาฐานนั้นออกไป อ่ามาทีละแถวด่วน ต่อแถวกันเข้ามาเลย อืม
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ไม่กินข้าวเลยไม่โตทีเหรอ
ลูกบางเนี้ยตัวนี้ เอาหนังสือไปเก็บที่เราก็ปี้ เก็บหนังสือเร็ว เร็วเร็วจ้าเร็วมันจะเบิดก่อนมันจะเบิดทัน
คนไหนเรียนเก่งๆมาเนี่ยพวกเนี้ยนะ
พวกแรงดีแต่ยากจน อ่าด่วนด่วนลูกหลานด่วน ต่อแถวกันเข้ามาผู้หญิงต่อแถวเข้ามา
ฮะ ไป เดี๋ยวไปแล้ววกกลับมาเอาหนังสือไปไว้นู่นนะ เฮ้ย ก็ก็ปีทำเหรอ
เข้ามาหมอนเข้ามาผู้เข้าวัดบ่อย อี อีม่อนเข้าวัดดู อ่า
อ่ะเหลือสองตั้งเดี๋ยว
ด่วนด่วนด่วน
ก๊อปปี้ไปหมดเลยทีเดียว ไปหมดแล้วไป
เอา ให้มันเบิดเห็นมันเอาไปใส่ ตูดขึ้นมาตูดขึ้นมาตูดขึ้นมานะ มันอยู่ในกล่องตูดขึ้นมาเนี่ยจ้า ตูดขึ้นมาอีกตูดขึ้นมาอีกอ่า เร็วเร็วจ้าเร็ว วางเลยเร็ววางเลยเร็ว วางเลยเร็ว เขาจะเอาหมดก่อน วางเลยเร็ววางเลยเร็ว เอามาตั้งซื้อนี่ เข้ามาเข้ามาขยับมาตั้ง โอ้ยอ้วน เอาเอาเอาขามันจังขามันจัง
ไปเลยไปเลย เอาเลย
ขามันจัง ขาอีอ้วนขาจัง ตูดออกไปจังหน่อย จ้าก็บ่ได้ เอาเร็วเร็วต่อคิวเข้ามา อืม อืม อีบีม อ่าด่วนด่วนด่วนแถวสุดท้ายแล้ว อืมอ่า วันนี้ก็รับเจียวพระราชทานกันทุกคนทุกคน อืม มีการพังล่มอีก อ้าว พบกันแล้ว สาธุ สาธุ